EP 43 ภายหลังเมื่อซาอูลสิ้นพระชนม์แล้ว ดาวิดก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทน ท่านปกครองอิสราเอลด้วยสติปัญญาเป็นเวลา 40 ปี จากนั้นซาโลมอน โอรสของพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ต่อ ในขณะที่พระชนมายุเพียง 20 กว่าพรรษาเท่านั้น ซาโลมอนเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า และระมัดระวังที่จะหนีห่างจากความชั่วร้าย คืนหนึ่งพระเจ้าตรัสกับซาโลมอนว่าจงขอสิ่งที่เจ้าต้องการแล้วเราจะประทานให้ ซาโลมอนได้อธิษฐานขอสติปัญญาและความเข้าใจในการวินิจฉัยประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงพอพระทัยในคำอธิษฐานของท่าน จึงประทานตามคำทูลขอของท่าน วันหนึ่งเกิดการทดสอบเกิดขึ้นมีผู้หญิงสองคนพร้อมกับทารกของพวกเธอ ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของซาโลมอน ทารกคนนี้ตายไปแล้ว ทารกคนหนึ่งตายไปแล้ว ส่วนทารกอีกคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ ผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเด็กที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเป็นบุตรของเธอ และผู้หญิงอีกคนหนึ่งกล่าวว่าบุตรของหญิงคนนี้ตายแล้ว เพราะเมื่อคืนเธอนอนทับ แล้วเด็กคนนี้เป็นบุตรของฉัน ขณะที่ทั้งสองนั้นถกเถียงกัน กษัตริย์โซโลมอนจึงสั่งว่า ให้ทหารจงไปเอาดาบมาเล่มหนึ่ง จากนั้นทรงเอาพระแสงดาบ จะฟันแบ่งเด็กทั้งสองออกเป็นสองท่อน แล้วให้คนละครึ่ง หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าบุตรเธอยังมีชีวิตอยู่กล่าวว่าข้าแต่เจ้านายของข้าพระบาทขอทรงมอบเด็กคนนี้ให้เธอไปเถอะ อย่าฆ่าเด็กเลย แต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งกล่าวว่า อย่าให้ฉันเป็นเจ้าของคนเดียว ตัดแบ่งเลยเพคะ กษัตริย์โซโลมอนจึงรับสั่งว่าจงมอบเด็กคนนี้ให้แก่ผู้หญิงที่แสดงความเมตตาแก่เด็กนั้นเถิด เพราะเธอเป็นมารดาของเด็กที่แท้จริง คนอิสราเอลทั้งปวงเมื่อทราบเรื่องที่เกิดขึ้นก็พากันทึ่งในสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดของกษัตริย์ซาโลมอน พวกเขาทั้งหลายเห็นว่าพระเจ้าทรงมอบสติปัญญาและความเข้าใจให้กษัตริย์ซาโลมอนจริงๆ จบแล้วค่ะเด็กๆ เรามาดูคำถามท้ายบทกันนะคะ คำถามข้อที่1 กษัตริย์ซาโลมอนทรงครอบครอง ราชสมบัติเมื่ออายุประมาณเท่าใด ข้อ2 ใครเป็นผู้ทำให้มนุษย์มีสติปัญญา และข้อ3 กษัตริย์ซาโลมอนทราบได้อย่างไรว่า ผู้หญิงคนไหนเป็นแม่ของเด็กที่แท้จริง และพระคัมภีร์สำหรับผู้ปกครองอยู่ในพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 5 พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า แล้วพระองค์ก็จะทรงประทานให้แก่ผู้นั้น อาเมน ขอบคุณพระเจ้า